เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบกันครับ ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาทราบกันก่อนว่าเงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมทบตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเก็บนะครับในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นผู้มีสิทธิ์รับกรณีชราภาพต้องมีการนำส่งเงินสมทบตั้งแต่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นณปัจจุบันก็ประมาณ ยี่สิบสี่ ปีนั่นเองนะ เงินบำนาญชราภาพนะครับจะจ่ายเงินเอ่อจะได้รับเมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนนะครับ ซึ่งจะได้รับเงินบำนาญชราภาพร้อยละยี่สิบของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ หกสิบ เดือนสุดท้ายหมายความว่ายังไงนะครับ หมายความว่าเอาช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย แต่ถ้าเกิดมีการจ่ายเงินสมทบมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการปรับเพิ่มอีกนะขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือน ยิ่งจ่ายมากยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้นนั่นเอง ไปดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ สามสิบห้า ปีลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนเกินสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับ ห้าพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท เป็นเงินบำนาญที่ใช้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับ สี่พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่ใจคุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบ ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับเงินบำนาญ สามพันหกร้อย บาท ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนเกิน สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มนะครับ เป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่น สองร้อยแปดสิบห้า บาทนะครับ เท่ากับ สองพันแปดร้อยยี่สิบแปด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของ หนึ่งหมื่นสองร้อยแปดสิบห้า บาท เท่ากับ สองพันห้าสิบเจ็ด บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ อ่า นี่คือดู จากตารางนะครับ นี่คือตารางในส่วนของเงินสมทบนะครับ จำนวนปีอื่นๆ ก็จะได้เงินบำนาญจากประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ ก็ดูตามตารางนี้เลยนะครับ แน่นอนว่า หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยเนี่ยของแต่ละท่านเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันนะครับ ขึ้นอยู่กับฐานเงินสมทบนะครับ ฐานเงินเดือน ซึ่งเป็นเรื่องปกติธรรมดานะ ก็ลองคำนวณดูนะครับ จากจากที่ผมแนะนำไปก็จะทำให้วางแผนทางการเงินได้นะ หลายท่านที่เริ่มนะครับเข้ามาทำงานเป็น first jobber ก็จะได้วางแผนได้ว่าเราจะทำงานประกันสังคมประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะได้รับบำนาญเท่าไหร่ แล้วก็มีข่าวดีนะครับ เงินบำนาญตัวประกันสังคมนะครับ ก็กำลังที่จะ ตรวจหาความคิดเห็นนะครับ ขอความคิดเห็นในเรื่องของการปรับเปลี่ยนฐานเงินสมทบนะครับ ซึ่งหลายท่านนะครับ ก็อยากได้ฐานเงินสมทบที่สูงขึ้นนะ เพราะฐานเงินสมทบเดิมมันใช้มา สามสิบ กว่าปีแล้วนะครับ ฐานเงินสมทบสูงขึ้นทำให้เราได้รับบำนาญจากประกันสังคมในตอนที่เราเกษียณอายุได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับ จากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ มาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับ เรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับ เงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับ ตั้งนานนมนะ แล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับ อย่าเผลอตกใจนะ พวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายสารปลอมมีรายละเอียดนะครับ เอกสารราชการปลอมนะครับ แล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับ อันดับแรกโทรมาก่อนนะ พยายามนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ อย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับ พยายามแอบอ้าง ไม่เชื่อนะครับ แล้วถ้ามันให้โหลดอะไร ไม่โหลดนะครับ ถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไร ไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับ ให้ตั้งสตินะครับ แล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุก ทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง อ้างนู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับอย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม